ปัญหาเข้ามาสู่ปัญหาบ้าง ตอนข้างนอกเนี่ยก็เห็นแล้วแหละว่ามันมีปัญหาผิดรูปไม่เหมือนจมูกธรรมชาติทั่วไปนะครับอันเดิมก็จะเป็นร่องแล้วก็ตีบนะครับ อันนี้เต็มขึ้นมาเหมือนเดิมแล้ว แล้วตอนนั้นกลัวไหมว่ามันจะไม่หาย
กลัวค่ะแต่ว่าก็มั่นใจว่าหมอจะทำให้ดีขึ้นได้
กลัวเนอะ แล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาปรึกษา APi Clinic
ก็เห็นรีวิวมาเยอะค่ะ แล้วก็หมอก็เก่ง แล้วก็สามารถแก้ไขจมูกที่ผิดรูปให้กลับมาเหมือนเดิมได้
มา follow up แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้กังวล
พอใจไหม
ไม่กังวลเลยค่ะ แล้วก็พอใจมากค่ะ แม่ก็บอกว่าหมอจะทำให้หายไหมหรือว่าจะแบบเป็นเหมือนหมอคนเดิมอะไรแบบนี้แต่ว่าหนูบอกว่าหนูมั่นใจค่ะ
เออ เออเออเออ
แล้วก็พอทำออกมาแล้วแม่ก็พอใจมากค่ะ แม่ก็บอกว่ามันดูดีขึ้นมาก
สันจมูกตรงนี้ เป็นซิลิโคนนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระดูกของคนไข้เองทั้งหมดนะครับ เรียกว่าเทคนิค Advanced Tip นะครับ เพื่อสร้างปลายจมูกใหม่ที่มันผิดรูปให้พุ่งโด่งขึ้นมา แล้วก็บริเวณปีกจมูกที่มันผิดรูปที่มันตีบนะครับ ก็เอากระดูกอ่อนคนไข้มาทำเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเทคนิค Alarm Graft ก็คือการสร้างรูจมูกใหม่ให้มันกลับมาเป็นรูที่เต็มวงครบเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ยุบผิดรูป